الحمد لله الذي بشر المؤمنين بالنعيم المقيم وأنذر العاصين بالعذاب الأليم. أشهد أن لا إله إلا الله العليم الحكيم، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الكريم، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المرشد الأمين، وعلى آله وصحبه أولي الفضل المبين. أما بعد، فيا أيها المؤمنون، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. قال الله سبحانه وتعالى: كل نفس ذائقة الموت. Sidang Jumaat yang dihormati sekalian, วันนี้ก็วันศุกร์มาครบบรรจบอีกครั้งหนึ่งในรอบสัปดาห์ถึงแม้ว่าหลายสัปดาห์ผ่านไปผมไม่ได้มาด้วยสาเหตุติดธุระที่สำคัญ ในวันนี้คุตบะห์วันศุกร์จะนำเสนอเรื่องคืออย่าลืมกุโบร์ ถามว่าทำไมถึงอยากจะพูดในเรื่องนี้ด้วยจากการสังเกตหลายหลายเรื่องประกอบกับหลายๆสิ่งดูว่ามนุษย์ในยุคอาคิรซะมานนั้นจะหลงระเริงกับตำแหน่งกับอำนาจและกับการเป็นอยู่กับการพวกพ้องที่มีจำนวนมากมาย จนลืมมาวันหนึ่งเราจะต้องหวนกลับไปอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายในหลุมฝังศพหรือในกุโบร์นั่นเอง ท่านพ่อแม่พี่น้องผู้ผ่านการเวลาอายุไขก็หลายปีก็หลายวันเข้าไปแล้วคงเคยได้เห็นได้พบเจอได้สัมผัสคนที่สิ้นชีวิตคนที่ตายคนที่รัก จากเราไปต่อหน้าต่อตา และทุกคนก็ได้ประจักษ์ว่าเขาได้ไปถูกฝังเขาได้ไปอยู่คนเดียวเดียวดายในหลุมฝังศพ แล้วทีนี้เป็นที่แน่นอนที่สุดเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนจะหนีจะหลีกหนีจะซ่อนเร้นหรือเหลี่ยมยังไงไม่ให้ไปอยู่ในกุโบร์ไม่มีทาง และแน่นอนที่สุดเมื่อเรารู้อย่างกระจ่างแจ้งเรารู้อย่างชัดเจนว่าสักวันหนึ่งเราต้องไปอยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย เราก็ต้องรู้ด้วยว่าอะไรที่จะพาเราไป ให้เราอยู่รอดปลอดภัย เพราะคำว่ากูโบ หรือมักบาเราะห์สถานที่ฝังศพกูโบร์หมายถึงว่า เราถูกฝัง เราจะพูดสั้นๆในลิ้นของพวกเราว่ากูโบคือสุสานเป็นสถานที่ฝังศพมุสลิม แต่เราอย่าลืมว่ากูโบ เป็นบ้านแห่งความแร้นแค้น กูโบเป็นบ้านแห่งความเงียบเหงา กูโบ เป็นบ้านแห่งอสรพิษ กูโบ เป็นบ้านแห่งความมืดมิด เราอยู่บ้านบนดุนยาบ้านเรากว้างขวางมีแสงสว่างสว่างไสวจนกระทั่งถึงหน้าบันไดบ้าน เราอยู่บ้านเรามีลูกมีเมียมีพรรคมีพวกมีเพื่อนฝูงมีลูกศิษย์มีสารพัด ไม่มีความเงียบเหงา เราอยู่บ้านเราไม่เคยเจอแม้งูสักตัว แต่เราอย่าลืมว่า สักวันหนึ่ง จากที่เราอยู่อย่างมากมายมีอะไรสารพัด ถ้าเราใช้ปัญญาเราจะไม่หลงกับมันแต่ถ้าเราไม่ใช้ปัญญาเราจะเพลิดเพลินกับมันอย่างที่พระองค์อัลลอฮ์ว่าอัลฮากุมุตตะกาซุฮัตตาซุรตุมุลมะกาบิร อัลฮากุมุตตะกาซุ ทำให้เจ้าหลงระเริงกับอัตตะกาซุ ด้วยความมาก มีทรัพย์สมบัติมากอยู่เพลิดเพลินมีเพื่อนฝูงมากอยู่เพลิดเพลินมีตำแหน่งมากอยู่ด้วยความเพลิดเพลินมีเกียรติมากอยู่ด้วยความเพลิดเพลินนู่มากนี่มากเพลินจนกระทั่งฮัตตาจนกระทั่งซุรตุมุลมะกอบิร เจ้า ถูกนำพาไปฝังในกุโบร์ ซึ่งเป็นบ้านแห่งความแร้นแค้น ไม่มีเครื่องดื่มให้กินอีกแล้วไม่มีเสบียงสำหรับอาหารให้กินอีกต่อไป และไม่มีเพื่อนฝูงแม้แต่คนเดียวและไม่มีแสงสว่างที่สามารถแยงเข้าไปในหลุมฝังศพได้ถึงแม้ดวงอาทิตย์จะเจริญจ้าสักปานใดก็ตาม และเต็มไปด้วยอสรพิษซึ่งในหลุมฝังศพงู99ตัวตะขาบ99ตัวแมงป่อง99ตัวทุกบรรดาสัตว์มีพิษบนโลกใบนี้ ชนิดละ99ตัว99ตัว99ตัว ฉะนั้น การที่ เราจะให้อยู่รอดปลอดภัยซึ่งพิษของมันที่รอซูลุลลอฮ์บอกให้บรรดาซอฮาบะห์ฟังว่า ถ้าเกิดมายัดใดคนใดที่ถูกกัดแค่ครั้งเดียว พิษของมันจะเดือดปุบปุบปุบปุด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 ถึง40วัน บางคนไม่ทันจะหายแผลเก่าแผลใหม่ตามหลังเป็น10เป็นร้อยแผล บางคนอยู่ด้วยความมืดมิดไม่เห็นอะไรเลยแม้กระทั่งยกนิ้วตัวเองตั้งต่อหน้าก็ยังไม่เห็น ฉะนั้น สี่อย่างที่เราจะต้องเตรียมเสบียงให้ดีคือแสงสว่างในหลุมฝังศพ แสงสว่างตรงนี้จะได้ก็ต่อเมื่อเรามีความรู้ความเข้าใจศาสนาเท่านั้น คนที่ไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจศาสนาแน่นอนที่สุดเขาจะไม่ได้รับแสงสว่างในกูโบร์แม้แต่น้อย เลยความรู้ นอกจากจะเป็นแสงสว่างบนดุนยานี้แล้วยังจะเป็นแสงสว่างในหลุมฝังศพ ถ้าเราพาความรู้ความเข้าใจมากแสงสว่างในกูโบของเราก็สว่างระเริก ถ้าเราพานิดเดียวนิดจริงๆก็สว่างริบรีอย่างกับหิ่งห้อย แต่ถ้าเราไม่ได้พามาเลยเราก็อยู่ในสภาพที่มืดมิดมืดสงัด เราจะอยู่ในสภาพใด ล้วนแต่เป็นสิ่งที่เราเลือกกระทำ ไม่มีใครบังคับเรา วะฮะดัยนาฮุนนัจดัย พระองค์อัลลอฮ์กล่าวในคัมภีร์อัลกุรอานว่าวะฮะดัยนาฮุนนัจดัยเราได้ชี้สอนสองหนทางให้กับมนุษย์หนทางไปขวาไปดี เราก็ชี้ให้มนุษย์เข้าใจหนทางไปซ้ายไปชั่วมนุษย์ก็แจ้งเช่นเดียวกัน ทีนี้มนุษย์จะเลือกทำเมื่อมนุษย์เลือกทำพระองค์อัลลอฮ์กล่าวในอายะห์อื่นว่าญะซาอังวิฟากอการตอบแทนของพระองค์นั้นตรงกับความเป็นจริง เลยเราจะโทษว่าอัลลอฮ์โหดร้ายอัลลอฮ์ไม่ยุติธรรมนี่ไม่ได้เลย เพราะทุกอย่างอัลลอฮ์ตอบแทนตามที่เรากระทำจริงๆรอกิบผู้ซื่อสัตย์อาทิตย์ผู้ภักดี รอกิบจะไม่ละเลยในการบันทึกความดีของเราอาทิตย์ก็จะไม่เว้นในการบันทึกความชั่วของเรา ไม่ใช่ว่ารอกิบอาทิตย์เกลียดเราตอนเราทำความดีแม่งไม่จดให้เรา ไอเราไม่ได้ทำแม่งมาจดเราทำเฉยเลยไม่มีครับ วายัฟอาลูนามายุมารูน บรรดามาลาอิกะฮ์เหล่านั้นจะมีความซื่อสัตย์ตามที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ใช้ มนุษย์ต่างหากที่ขาดความเป็นธรรม มนุษย์ต่างหากถ้ามันไส้ก็ไปใส่ร้าย แต่มาลาอิกะฮ์มา ถ้าเราไม่ขโมยวัวคนอื่นไม่มีแน่นอนในบัญชีว่าเราเคยขโมยวัว ถ้าเกิดเราไปสู่เราแน่นอนที่สุดก็จะมีบัญชีว่าเราไปสู่เราถ้าเกิดเราเรียนก็จะมีบัญชีผลบุญเราเรียนศาสนาตอนอยู่บนโลกใบนี้ ฉะนั้นแสงสว่างที่พี่น้องจะได้ จะต้องได้มาจากการเรียนรู้ ส่วน บรรดาความเงียบเหงา เราอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดาย อย่าว่าแต่ในหลุมฝังศพโดดเดี่ยวเดียวดายจริงๆขนาดอยู่บนแผ่นดินบ้านใหญ่โตอยู่คนเดียวก็ว้าเหว่ ทั้งที่บางครั้งบางคราวบางวันก็มีพรรคพวกมาแวะเยียนนะแต่ในกูโบร์ไม่มีเลย เลยเพื่อนที่ดีของเราคืออัลกุรอาน ในแต่ละวันให้เราอ่านอัลกุรอานมากไม่ทันกลางวันก็กลางคืนไม่ทันมากก็น้อยซูเราะห์ยาซีนอ่านไม่เป็นก็กุลฮูก็อัลกุรอาน แต่อย่าไม่อ่านเลย อ๋อได้แล้วโต๊ะครูนั้นมันอ่านได้เป็น30ยุให้เราไม่เป็นที่เลย ตนอ่านกุลฮูไม่ได้เลยอย่างนั้นหรือ กุลฮูก็อัลกุรอาน ยาซีนก็อัลกุรอานตาบาก็อัลกุรอานซูเราะตุซุมารก็อัลกุรอาน ตามใจซูเราะห์อะไร114ซูเราะห์อัลกุรอานทั้งสิ้น อัลกุรอานนั่นแหละคือเพื่อนที่ดีไม่ทรยศต่อเรา บนดุนยาใบนี้บางทีเรามีเพื่อนซี้บางทีเพื่อนก็ขี่คอเรา แต่เพื่อนที่อยู่ในหลุมฝังศพที่เราได้เตรียมเสบียงซื่อสัตย์กับเราอย่างที่สุด และแน่นอนที่สุดเมื่อเราเตรียมเสบียงรอซูลุลลอฮ์บอกงูจำนวนมากสัตว์มีพิษจำนวนมากจนเตรียมยาและเตรียมเซรุ่มรักษาพิษงูไว้ให้ดี ซึ่งพิษงูตรงนั้นก็คือการซอดาเกาะห์การจ่ายซะกาต ซะกาตเราจ่ายแล้วหมดแล้วอ่ะเราซอดาเกาะห์ต่อ แต่อย่าเกินเหตุจนกระทั่งล้มละลายลูกเมียไม่ได้กินมะปะไม่ได้เลี้ยงไม่ใช่อย่างนั้น การซอดาเกาะห์ไม่จำเป็นจะต้องเอิกกระเริกไม่จำเป็นจะต้องมากมาย ทำทีละนิดแต่ทำนานๆทำเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นการสะสมความดีเสบียงให้กับตัวเอง เลยถ้าป้าของท่านมะของท่านเมียของท่านลูกของท่านภรรยาของท่านสามีของท่านคนที่ท่านรักเสียชีวิตไป แทนที่ท่านจะซื้อควายมาเชือดเลี้ยงคน 3-4 หมื่นบาททีเดียวจบ ท่านซื้ออัลกุรอานซื้อผ้าถุง ทำซอดาเกาะห์แทนมายะ ผลบุญนั้นถาวรคงทนกว่าหลายเท่าตัวทีเดียว มิหนำซ้ำไม่ต้องล้างจานด้วย ไม่ต้องเหนื่อยด้วย ถามว่าทำไมครับที่พูดแบบนี้ ผมเพิ่งผ่านประสบการณ์มาหยกวันที่31ที่ผ่านมา ภรรยาสุดที่รักของผมได้ ลาโลกใบนี้ ผมก็เห็นโต๊ะใบหลายคน มาอ่านยาซีน มาอ่านตาเลอ่านนู่นอ่านนี่ ไม่ใช่เราจะรังเกียจที่เขามีจิตใจกุศลจิตใจดี เราดีใจด้วยตรงนั้นที่เขาให้ความสำคัญกับเรา แต่เราน้อยใจเหลือเกินจะมาอ่านยาซีนให้เพื่อนอ่านก็ไม่ถูก สถานที่หยุดไม่ยอมหยุด แทนที่จะได้บุญกลับได้บาป เลยผลบุญตรงนั้นพี่น้องอย่าไปหวัง ซอดาเกาะห์ให้กับเขามันชัวร์กว่า บางคนเขาอ่านถูก แต่ไม่ใช่ทุกคนไม่ถูกแต่ส่วนมากคือไม่ถูก คนที่อ่านถูกกว่าจะได้ผลบุญซอดาเกาะห์ให้กับมายะ คนที่อ่านนั้นจะต้องพ้นเกณฑ์ภาคฟัรดูอี สองหัวใจของเขาเต็มไปด้วยอิคลาส สามเขาจะต้องไม่มีฮัสซัดไม่มีตะกับบรในหัวใจ ถ้าไม่อิคลาสยาซีนนั้น เหนื่อยเปล่า มีความอิคลาสแต่มีตะกับบรในใจเป็นผลบุญตะกับบรกินปุ๊บเป็นปุ๊บตะกับบรกินปั๊บไม่มีผลบุญ อุทิศให้กับมายะ มีฮัสซัดในใจอ่านกุลฮูเป็นปุ๊บมีฮัสซัดกินปั๊บ เลยการที่เราจะหวังคนนู้นอ่านให้คนนี้อ่านให้ หวังยากในยุคปัจจุบัน ทำไมครับเพราะคนในยุคปัจจุบันเห็นแก่ตัวจนเกินเหตุหลงดุนยาจนเกินเหตุกับพี่น้องเองมันก็อิจฉากับพี่น้องเองมันก็เบนใส่ ทั้งที่รอซูลุลลอฮ์ดีที่สุดประเสริฐที่สุด รอซูลุลลอฮ์ยังไม่ตะกบัรเลย รอซูลุลลอฮ์ยังอ่อนน้อมถ่อมตน แต่นี่เกินเหตุ ทั้งที่คุณสมบัติตะกับบรนบีเราสั่งแล้วสั่งอีกลายัดคุลุลญันนะตะมันกานะฟีกัลบิฮิมิสกอละซัรเราะตินมินตะกับบร ลำบากหนักหน้ายากมากไม่ถึงไม่อา ถึงตัวบทหะดีษว่าถึงขนาดไม่ได้เข้าสวรรค์คนที่มีในใจของเขามีคุณสมบัติตะกับบร และอีกหะดีษหนึ่งที่นบีว่า อิยากุมวัลฮัสดะฟะอินนัลฮัสดะยะกุลุลฮัสนะกะมาตะกุลุนนารัลฮัตับ เจ้าจงระวังจากความอิจฉาตาร้อน ฟะอินนัลฮัสดะเพราะแท้จริงความอิจฉานั้นยะกุลุลฮัสนะมันกินบรรดาทุกความดี เราละหมาดก็เป็นความดีพอเป็นความดีได้ผลบุญมันกินปุ๊บ เราอ่านอัลกุรอานเป็นความดีพออ่านเสร็จมันก็กินปุ๊บ เราซิกเกตเป็นความดีพอเป็นความดีมันกินปุ๊บ กามาตะกุลุนนารัลฮะตับเช่นไฟที่กินไม้ฟืน ไฟที่กินไม้ฟืนพี่น้องเป็นเท่าแก่โรงไม้ใหญ่แค่ไหนก็ตาม ถ้าในไม้ฟืนนั้นในกองฟืนนั้นมีไฟอยู่ ไม้นั้นไม่เหลือหรอกครับ ชั้นใดก็ชั้นนั้น นั่นแหละเลยในอิสลามที่นบีเราสอนอิสลามจะสมบูรณ์จะประกอบด้วยสามอย่าง อีมานอิสลามและก็อิห์ซาน มีศรัทธาปฏิบัติศาสนกิจและมีหัวใจบริสุทธิ์ แต่คนในยุคปัจจุบันสิ่งนี้จะหายากเลยเมื่อหายากหนทางที่ง่ายที่สุด ซื้อหนังสือแจกซื้อผ้าถุงแจก มันชัวร์กว่าเพราะผ้าถุงไม่มีหัวใจหนังสือไม่มีหัวใจมันไม่มีตะกบฏมันไม่มีฮัสด นี่คือความฉลาดของคนในยุคนี้ที่จะทำบุญให้กับมายะ เราฟังน้ำตาไหลพรากพรากเอ็นดูภรรยาที่ตาย คนมาอ่านคนมาซิเกตนับซิฟัต20ก็ยังไม่ครบ เพราะคนไม่พ้นฟัรดูอินตัวเองยังจมน้ำและคนตายก็จมน้ำคนจมกับคนจมช่วยเหลือกันไม่ได้หรอกครับนบีบอกว่าอัลมัยยิตุกัลกอรีบิลมุกวิส คนที่ตายนั้นดุจประดังคนกำลังจมน้ำแต่มันน่าอนาถคนที่มาอ่านนั้น ยังไม่พ้นภาคฟัรดุอีน ฉะนั้น การที่เราจะ เตรียม เซรุ่ม หรือยารักษาพิษงูเหล่านั้นก็คือการซอดาเกาะห์ จนมีในอัลกุรอานที่บอกว่ามนุษย์จะพูดออกมาถ้าอัลลอฮ์ประวิงเวลาฉันรู้ล่วงหน้าสักนิดหนึ่งละอัซัดดะกวะอะกุมมินัสซอลิฮีนแน่นอนฉันจะทำซอดาเกาะห์ให้เยอะและฉันจะเป็นคนดี แต่มันโชคร้ายสำหรับเราตรงที่ว่าอัลลอฮ์ไม่ให้เรารู้ว่าเราจะล้มหายตายจากกลางวันหรือกลางคืนเวลาไหนวินาทีใดแต่ตายมันตายแน่นอนเพราะเป็นสัจธรรมที่อัลลอฮ์ว่ากุลลุนัฟซินซาอิกะตุลเมาต์ ทุกชีวิตย่อมลิ้มรสความตาย มันเป็นสัจธรรมความเป็นมนุษย์กินสัตว์กินพืชยืดชีวิตพืชมีสิทธิ์กินดินสิ้นสงสัยวัฏจักรเวียนมาน่าสนใจผลสุดท้ายผืนดินก็กินคน และแล้วเมื่อเราอยู่ในหลุมฝังศพ ความเมตตาของอัลลอฮ์เราจะประจักษ์มากขึ้นถ้าเกิดว่าเราตายในสภาพที่มีอีหม่าน ประจักษ์ยังไงครับบนดุนยานี้เราก็รู้แล้วเราประจักษ์แล้วแต่ไม่ซึ้ง ตอนที่เรายังไม่มีลูก เรารักนะกับมะเรากับปะเราไม่ใช่ไม่รักใครมาด่าปะเราเตะเอาแหละ แต่เมื่อหนึ่งเมื่อใดเรามีลูกเราจะซึ้งทันที โอ้อย่างนี้นี่เองความรักของปะของมะให้กับลูก ฉันใดก็ฉะนั้น ตอนนี้เรารู้อย่างเต็มเปี่ยมอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตากับเรายิ่ง แต่เราจะซึ้งเมื่อเราหลับอยู่ในหลุมฝังศพทำไมครับ ซัฟฟุรริยาฮิวะกตรุลอัมตาริอะลัลกับริลมุอ์มินีกัฟฟาเราะตุลลิซุนูบินบีเรากล่าวว่า ซัฟฟุรริยาฮิ การพัดของลมนบีมาด้วยมุฟรัดทางที่ลมในแต่ละวันพัดไม่รู้กี่ร้อยกี่พันครั้ง วะกตรุลอัมตอริ และหยดฝนของบรรดาน้ำฝน ทางที่ไม่ใช่การกระทำของเรานะเป็นการกระทำของอัลลอฮ์โดยตรง ซัฟฟุรริยาฮิวะกตรุลอัมตอริอะลัลกับริลมุอ์มินีกัฟฟาเราะตุลลิซุนูบิ ลมพายุพัด ฝนตกไปถูกกูโบคนมีอีมานกัฟฟารอตุลลิซุนูบิฮิอัลลอฮ์อภัยโทษบาปของมายัตนั้น เห็นไหมครับนั่นจะบ่งบอกว่า รอห์มะตุลลอฮ์เอาซะอุมินัลอาซาบรอห์มะห์ของอัลลอฮ์กว้างขวางกว่าบทลงโทษ แต่เรายังมาเอิดนะเมื่อเรารู้ว่าอัลลอฮ์เนี่ย รอห์มะห์กว้างเราก็เลยเอิดเรียนก็ไม่มายั่งก็ไม่เจอดีแล้ว เช่นเดียวกัน รอกิบอาทิตย์ตอนที่เรามีชีวิตอยู่ติดตามเราตลอดบันทึกความดีความชั่วพูดดีพูดชั่วรอกิบบันทึก แต่เมื่อเราตายไปอาญาของเรามาถึงรอกิบอาทิตย์เขาก็หมดหน้าที่ แต่ด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์อีกนั่นแหละ ไปเฝ้ากูโบของมายัตเชีย และตัสบะห์อิสติฆฟาร์ให้กับมายัตบุญนั้นเข้าบัญชีมายัตนั่นแหละ เห็นไหมครับ นั่นคนมีอีมาน แต่ถ้าเราไม่มีอีมานล่ะ เฮงซวยเราบรรลัยทีเดียว เลยอีมานพี่น้องรักษาให้ดี นั่นแหละที่รอซูลุลลอฮ์ว่าอินนัลญันนะตะอัรดุฮัลอีมานแท้จริงผืนดินของสวรรค์นั้นคืออีมานถ้าไม่มีอีมานไม่มีผืนดินเหยียบในสวรรค์ ฉะนั้น อายุเราจะเท่าไหร่ไม่ว่า เวลาข้างหน้าไม่แน่นอน มีโอกาสเรียนเรียนเถอะครับมีโอกาสสอนสอนเถอะครับเพราะโอกาสทองไม่ใช่จะมีกับเราตลอด บางคนอยากตอนไม่มีโอกาสความอยากมันก็เป็นหมันตอนมีโอกาสมันไม่อยาก พอไม่มีโอกาสตอนมันอยากมันอยากขึ้นมา นี่คือ ส่วนหนึ่ง ทางที่มีอีกเยอะแยะเนื้อหาเกี่ยวกับกุโบร์ แต่ก็พอที่จะให้พี่น้องได้จุกคิด เวลาที่ผ่านมาเราขาดทุนกับมันมากพอแล้ว ได้เวลาหรือยังที่เราจะต้องจัดสรรปันส่วนเวลาให้เหมาะ กับการดำเนินชีวิตมีความสุขบนโลกใบนี้มีความปลอดภัยในกุโบร์และขึ้นในโลกอาคิเราะห์ไม่ต้องทรมานแล้ว อาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม มันอามิลศอลิฮันฟะลินัฟซิฮ์วะมันอะซาอะฟะอะลัยฮาวะมาร็อบบุกบิซัลลามินลิลอาบีดบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد الجن والبشر. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. أما بعد، فيا أيها المؤمنون، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين، وكل من هو عدو للدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.